สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK EXTINCTION CORE กันอีกนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าไอสัตว์บางตัวนะครับที่อยู่แถวบริเวณบ้านผมนะครับจะมีตัวอะไรมาเกิดบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ต้องพูดอย่างนี้ทุกทีเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับเดี๋ยวผมจะต้องพาไปดูสระน้ำให้มันแน่ใจแน่ชัดยิ่งกว่าคลิปที่แล้วอีกครับเพราะว่าคลิปที่แล้วยังดูไม่แน่ชัดเลยครับ คลิปที่แล้วต้องดูให้แน่ชัดกว่านี้นะครับ ดูกันเลยครับ ตรงนี้ เห็นหรือยัง ตรงนี้นะครับ จะเป็นกระจกที่ค่อนข้างสวยงามเลยครับ สวยงามแล้วก็สุดยอดเลยครับ ตรงนี้ เห็นไหมอันนี้ผมใช้มุมมองแบบปิดทัศน์นะครับ มันก็ดูสวยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองลงไปพร้อมกับหมาเลยครับ สวยงามว่ะ เป็นไงบ้างวะ หมาไม่มีออร่าสีแดงด้วยเว้ยเฮ้ยหมาลาเวเจอร์ทำไมมันดูดีขนาดนี้วะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างหลังบ้านเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ ประตูเปิดให้อัตโนมัติแล้วครับ เห็นตัวอะไรเปล่าวะ มันต้องดูนะครับ มันต้องใช้สิ่งที่สแกนดูนะครับ ถ้าไม่ใช้สิ่งที่สแกนดูเนี่ย มันคงลำบากนะครับ จะหาอะไรไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ อันนี้หมู นี่เต่าใช่ไหม เป็นแบบว่าเต่าเด็กด้วยครับ อันนี้อ่ะคืออะไร ไชเนโคเทเรียมเหรอ อ๋อ หลังบ้านเรามีไชเนโคเทเรียมด้วยครับ มีสองตัวเลยครับไอ้นี่ล่ะ นี่ไง มีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งจับ passive ด้วยครับ อะไร ฮะ ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรซะแล้ว นี่อะอะไรให้คอมปี้ มันยังไม่เลิกอีกเหรอ ฮะ หลังบ้านเรานะครับ นี่ครับ มันจะตันด้วยหินนะครับ แต่มันไม่ได้ตันแค่นี้หรอกครับ มันจะมีอะไรที่แบบว่าเปิดช่องว่างเพียบเลยครับ นี่ครับ เห็นหรือยัง เห็นช่องว่างหรือยังครับ ช่องว่างมีอีกเพียบ เฮ้ย ตัวนี้อ่ะ เป็นตัวเมียนี่หว่า อัลฟาตัวนี้ ตัวนี้ล่ะ พาราซอเฮ้ย เลเวล600นี่ อัลฟาพาราซอเลเวล600ครับ ลองปิดทัดปิดแท็บดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างนะครับ มีน้ำด้วย ลาเวเจอร์นี่ว่ายน้ำช้ามากเลยครับ น่ารำคาญว่ะ เนี่ยเห็นหรือยังครับ มันว่ายน้ำช้ามากเลย เฮ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ นั่นน่ะเสียงตัวอะไรวะ เสียงตัวอะไร เสียงตัวอะไร อันนั้นมันเหมือนทางขึ้นมากเลยครับ ลองขึ้นไปดีกว่าครับ ลาเวเจอร์นี่กระโดดสูงอยู่แล้ว เฮ้ย มันกระโดดสูงนะ เฮ้ยทำไมอัลฟามันกระโดดได้แค่นี้เองล่ะ อะไรวะเนี่ย แค่นี้เองเหรอวะ เนี่ยแล้วก็ว่ายน้ำช้ามากเลยครับนี่คือสิ่งที่ผมเกลียดนะครับ เกลียดตรงที่มันว่ายน้ำช้าเนี่ยแหละครับ มันน่ารำคาญนะครับ ไอ้นี่มันทีเล็กนี่หว่า กำลังกัดกับทีเล็กอยู่ครับ ลองดูเลยครับเห็นไหม ทีเล็กกำลังกัดกับทีเล็กตัวหนึ่งครับ ว่าไงขอแจมด้วยดิฮะ ว่าไงเล่ามาเลยเอาดิ ไป หัวบิดหัวหันเลยนะ นี่ล่ะมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรดีครับ ไปกันดีกว่า แล้วลองดูว่ามีตัวอะไรมาเกิดตรงแถวนี้บ้างครับ นี่แค่ป่าหลังบ้านนะครับจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยครับ ยังไงเล่า เฮ้ยนี่มันเผานี่หว่า อะไรฮะอะไรไอ้เผา มาแล้วไงมาแล้วไงฮะว่าไงฮะ ไอ้คล้ายๆกับไมโลคซีแรปเตอร์แต่ดีนะที่มันไม่ทำให้มึนนะครับเหมือนกับไอ้ตัวเล็กให้ตัวเล็กนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ลิงเลเวล900กว่าตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เลเวล400ครับ เฮ้ยอย่าทำอะไรเอเลน่า เฮ้ย เชี่ยเอ้ย damage วงกว้างนิดหน่อยครับไม่เป็นไร อ๋อนี่คือหินที่มันลอยได้นิดนึงนี่หว่า ไม่รู้คืออะไรครับ มันน่าจะเป็นสะพานแน่นอนนั่นไงฝูงคาโน่ครับ เห็นอย่างชัดเจนเลยครับมีฝูงคาโน่ด้วย มา ตามมาเลย เอาดิไอ้ ขี้เกียจฟาร์มเนื้อ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฟาร์มเนื้อเท่าไหร่นี่ไงไอ้ทีเล็ก ว่าไง ฮะ อะไรฮะไอตัวสะท้อน damage เป็นเหี้ยอะไรมึง ตรงนี้เขายังสร้างไม่เสร็จนี่หว่า บริเวณแถวรอบนั้นนะครับ ผมคิดว่าเป็นป่าเรดวูดที่ใหญ่กว่าที่ไหนเยอะแยะมากมายเลยครับมาเลย raptor ใหญ่กว่า map อื่นๆเลยครับอันนี้ อะไรฮะ มาดิ มึงจะมากินเนื้อก็ไม่บอกอะไรฮะไอ้น็อกเด็ก ฮะเฮ้ยเนี่ยแหละครับผมโคตรเบื่อเลยเนี่ยมันเหี้ยอะไรเนี่ยฮะเฮ้ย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 ตายดิเหี้ยมึงจะรีเลือดไวไปไหนวะ กวนตีนแล้วนายเหี้ย เห็นไหม ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ใครที่จะมาสร้างบ้านแถวนี้นะครับจะดูโอเคมากๆเลยครับเนี่ยเห็นไหมที่นี่สามารถสร้างบ้านได้ด้วยครับ นั่นคือตัวอะไรอ่ะอาเจนนี่หว่า แล้วข้างหลังบ้านก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับนู่นครับ หลังบ้านก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ อะไรให้อาเจน เลเวล80ตายซะอีกตัวหนึ่งอะ เลเวล600กว่า แท้เนื้อของพวกเดียวกันอีกฮะแท้เนื้อของพวกเดียวกันอีก อะไร อะไรของมันวะฮะ อะไรฮะมันคิดว่ากูกลัวเหรอฮะ อะไรเล่าไอ้ แม่ง อันนี้โดนเลือดสาดเลยครับ skill เลือดสาดนี่ รู้สึกว่าจะนานเกินไปแล้วนะ ล็อกเด็กล็อกเด็ก นี่ไง เห็นไหมเดี๋ยวมันก็มารีเลือดอีกครับเนี่ยผมก็เบื่อเนี่ยเห็นหรือยังเนี่ย เห็นไหมพลาดไม่ได้เลยครับเนี่ยเห็นไหม ผมโคตรเบื่ออะไรแบบนี้ โคตรเหี้ยเลยล็อกเด็กตัวเนี้ย เป็นล็อกเด็กของไอ้นี่ด้วยครับ raptor เลเวลเท่าไหร่ เลเวล96ฟาร์มไอ้นี่ด้วยครับอิเล็กทรอนิกส์ ว่าไง raptor เข้ามาเลย กี่ตัวเนี่ย น่าจะ10ตัวได้มั้ง เข้ามา เอาดิ มาเลยตายซะ ตายไปให้หมด ยังไม่หมดอีกเหรอฮะ ยังไม่หมดอีกใช่ไหม มาดิตาย อันนี้คือลูกคอยาวด้วยว่ะมีลูกคอยาวด้วยครับ มาเลยมาแรง มาดิตายซะ ในน้ำมีปลาด้วยครับ เห็นหรือยังสุดยอดเลยไหมครับ อะไรไฮแรปเตอร์ หันเป้าหมายมาทางกูทันทีเลยนะไอ้เหี้ย มีตั๊กแตนมีแมงป่องด้วยครับ มาเลย เอาดิตายซะ อะไรของมึง ตรงนั้นมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมต้องดูให้รอบคอบกว่านี้นิดนึงครับ อ๋อมีโดโด้นี่หว่ากับนกจิ๋ว สามเขาแสดงออร่ามาครับเพราะว่าเห็นสัตว์ที่ทรงพลังสูงนะครับ ว่าไงฮะ ว่าไงเล่าเฮ้ยเมื่อกี้มึงรีเลือดเหรอฮะ เฮ้ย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 เหี้ยอะไรมึงเนี่ยเฮ้ย ไอเราเวเจอร์ไม่ก็กัดช้าว่ะ เหี้ยกัดช้าชิบหายเลยนั่นล่ะ ว่าไงตายซะ ดีโลด้วย อะไรให้กรงเล็บ มึงมาดิ กัดช้าว่ะ กัดช้ามากๆเลยผมโคตรเกลียดเลยมันกัดช้ามากเลยครับเฮ้ยอัลฟานกดิ อัลฟาอาเจนดิ เจอแล้วครับอัลฟาอาเจน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไออะโลโซลัส อะโล อะโลอะโลอะโลตายซะ อาเจนอาเจนเห็นแล้วครับ นี่คืออัลฟาอาเจน เดี๋ยวจะทำการจับเลย มาดิ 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 เฮ้ย มึงเลิกบินไปบินมาสักทีได้ไหม ยิง ยิงก่อนครับ ยิงก่อน ทำไมมันไม่ stun วะ เป็นลูกดอกที่อะไรวะเนี่ย ไม่เห็น stun เลย คล้ายๆกับลูกดอกของ Internal ครับ ประเภทเดียวกัน แต่อันนี้มันยิงแล้วมันไม่ค่อย stun ว่ะอันนี้ ผมไม่ค่อยชอบเลยครับ เนี่ยเห็นไหม แล้วค่าสลบก็ลงไวด้วยนะครับ ยิง แม่งเอ้ย น่ารำคาญว่ะ สลบไหมสลบไหม ยิงอีก ตามมันไปครับ ตามมันไป สลบหรือเปล่า ยิง ยิง โดนไหมเนี่ย ยิง ยิง เฮ้ย อย่ามาขวาง สลบแล้วครับ เรียบร้อย เชี่ยอะไรมึงเนี่ย เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ เชี่ยอะไรมึงไอ้สัสกูโคตรรำคาญชิบหายเลยว่ะ แม่ง ไอ้เส้นหนาม ใครที่เป็นเส้นหนาม มึงตายแน่นอน ฮะ มึงต้องตายเดี๋ยวนี้ ใครที่เป็นเส้นหนามมึงต้องตาย ฮะ เนี่ยไอ้พวกเส้นหนามทั้งหลายเนี่ย ฮะ อะไรของมันวะ ไอ้เต่ามึงก็ด้วย พอ มึงอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะลาเวเจอร์ จับกันเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อย อัลฟาอาร์เจเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวผมส่งมันกลับบ้านเลยครับ กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย ดีมาก เรียบร้อยอัลฟาอาร์เจน เรียบร้อยแล้วครับ ในที่สุดผมก็ได้เลเวล 1000 มาแล้วนะครับ มีบางตัวเนี่ยเลเวล 2,000 เลย ผมนี่อย่างชอบเลยครับ มันจะอยู่ไอ้ตรงแถวแถวต้นไม้ใหญ่นู่นเหรอครับ ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่ของป่าเรดวูดนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ในตอนแรกๆนู่นน่ะ ช่วงแรกๆที่ผมเกิดตรงนั้นแหละครับ ผมค่อนข้างชอบมากเลย นี่พาราซอลเหรอ พาราซอลเลเวลน้อยมากเลยว่ะ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่จะบวก ฮะ จะบวกใช่ไหม ทำไม ทำไม ทำไมฮะ ทำไม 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 จะบวกเหรอ เอาออร์แกนิกมานี่ดิ คีตินด้วย นี่คือตัวอะไร อ๋อ นี่คือลูกสามเขา เลเวล600ครับ เฮ้ย นี่มันอัลฟาสเตโกนี่ เลเวล400กว่าครับ ไม่เป็นไร ตรงนั้นคือทางตันแล้วนี่หว่า ตันครับ ตันครับ เป็นทางตัน ได้ไหมเนี่ย มันตันหรือไม่ตันกันแน่วะไอ้แบบนี้นะครับ หรือมันเป็นหินลอยวะ อาจจะเป็นหินลอยครับ นู่นคืออะไร Ravager ตัวหนึ่งเหรอ เป็น Ravager ของอะไรอะอัลฟาตัวหนึ่งใช่ไหม มี Ravager อัลฟาตัวหนึ่งด้วย มาเลย มาดิ ยังไงเล่า ฮะ ตายดิตาย มาเลย มาดิ Ravager level เท่าไหร่วะ 400 ครับ Ravager level 400 เท่ากับไอตัวนี้เลยครับ อะไรมึง เข้ามาดิไอ้กลับบ้านดีกว่าครับ กลับบ้านแม่งเลย เรียบร้อยครับ ผมได้อัลฟาอาร์เจนเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคเลยครับ ตัวแบบนี้ สวยงามนะครับอัลฟาอาร์เจน นะครับ สวยงามมากๆเลย ผมค่อนข้างชอบด้วยครับ ผมเป็นอะไรที่ชอบอะไรแปลกๆครับ ผมชอบอะไรแปลกๆมากเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบด้วย อันนี้สัตว์ที่ผมจับมาได้นะครับ Alpha Sabertooth แล้วก็ไอตัวไหนเนาะที่จับมาตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับ นี่ครับ มีโทนี่ดากอนด้วยครับ เสียดายที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ ไอตัวแบบนี้ผมนึกว่าอัดคลิปแล้ว พอมาดูอีกทีอีเชี่ยยังไม่ได้อัดนี่หว่า ไอตัวนี้นะครับ เป็นดีโลเลเวล1,000ตั้งแต่ไอเกาะตรงนู้นนะครับนู่นครับ เกาะที่อยู่ข้างหน้านะครับไอเลเวล1,000นะครับ แล้วก็จะมีไอสามเขาตัวหนึ่งมั้ง สามเขาไอตัวนี้แหละ ที่บ้านของผมเนี่ย จะเต็มไปด้วยอัลฟามากมายเลยครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดยอดมากๆเลยครับ ถ้าไม่มีหินมาป้องกันนะครับ ผมคงไม่ได้อัลฟาอาร์เจนแน่นอนนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ